แม้โอกาสจะน้อย แต่ถ้าสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันสำคัญมาก คุณสมควรทำมัน ความพยายามเป็นสิ่งสำคัญ คุณไม่ควรยอมแพ้ ถ้าคุณไม่โดนบังคับให้ยอมแพ้ ให้ฟังคำวิจารณ์อยู่เสมอ เพราะคำวิจารณ์ที่ดีเป็นดั่งทองคำ หากสิ่งนั้นมีความสำคัญมากพอ คุณจะทำมันไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหน ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราคือการให้ความสำคัญกับความสามารถมากกว่านิสัย ผมคิดว่าคนเก่งต้องมีจิตใจที่ดีด้วย ชีวิตของเราสั้นเกินกว่าจะจมอยู่กับความเศร้า บางคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่เราควรรับมันเอาไว้ถ้าทางเลือกอื่นมันไม่ดีพอ คุณควรถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงประสบความสำเร็จในขณะที่คนอื่นไม่ประสบความสำเร็จ เราไม่ควรทำสิ่งที่แตกต่างแค่เพียงอยากที่จะแตกต่าง แต่ควรทำเพราะมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ความอดทนคือสิ่งสำคัญ และผมต้องเรียนรู้ในการอดทน ซึ่งมันเป็นบทเรียนที่ไม่ง่ายเลย มนุษย์เราจะทำงานได้ดี เมื่อรู้ว่าเป้าหมายคืออะไร แล้วทำไปทำไม มันสำคัญที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกอยากทำงานและสนุกไปกับมัน คนเราต้องใช้ชีวิตเพื่อไล่ตามความฝัน เพราะมันจะทำให้พวกเขามีความสุขมากกว่าสิ่งอื่นไหน ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ที่เปลี่ยนจากคนธรรมดากลายเป็นคนไม่ธรรมดา